ก้าวแห่งผู้นำ ผู้ผลิตท่อ HDPE บริษัท SR PE Group จำกัด จากจุดเริ่มต้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในนามบริษัท SR Fitting จำกัด ผู้ผลิตอุปกรณ์สำหรับใช้กับท่อ HDPE ด้วยวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของคณะผู้บริหาร ที่วางแผนดำเนินการก่อสร้างโรงงานผลิตท่อ HDPE เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในพื้นที่ของอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดเรื่อยมา จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงได้เริ่มขยายกำลังการผลิตเป็นท่อขนาดสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร และเปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็นบริษัท SR PE Group จำกัด และมีพนักงานทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจนถึงปัจจุบัน ในนามของโรงงานผลิตท่อโพลีเอทิลีน อุปกรณ์ใช้สำหรับท่อโพลีเอทิลีน HDPE โพลีเอทิลีน ชนิดความหนาแน่นสูง สำหรับงานระบบท่อน้ำ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปคุณภาพชั้นเยี่ยม จากขนาดพื้นที่ของโรงงานประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร และมีกำลังการผลิต หกพัน ตันต่อปี โรงงานได้มีการขยายพื้นที่ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ตารางเมตร และสามารถผลิตท่อ HDPE ได้ตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ด้วยกำลังการผลิตที่มากขึ้นถึง สองหมื่น ตันต่อปี ครอบคลุมความต้องการของกลุ่มลูกค้าด้วยผลิตภัณฑ์ท่อโพลีเอทิลีน อุปกรณ์สำหรับใช้กับท่อโพลีเอทิลีน สำหรับงานระบบประปา งานระบบท่อระบายน้ำ งานระบบท่อรวบรวมน้ำเสีย งานระบบท่อส่งน้ำชลประทาน งานระบบท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินและท่อร้อยสายเคเบิล ด้วยเครื่องจักรที่ได้มาตรฐานและเทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย พร้อมทั้งบริการแนะนำการใช้อุปกรณ์แต่ละประเภทให้เหมาะสมกับงานอย่างถูกวิธี เพื่ออรรถประโยชน์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลูกค้า ทั้งยังสามารถผลิตสินค้าสั่งทำพิเศษสำหรับองค์กรหรือกลุ่มผู้ประกอบการในด้านต่างๆได้ตามความต้องการ จากความมุ่งมั่นและความพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้า ลดต้นทุนและเพิ่มอายุการใช้งาน รวมถึงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ เราจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการคัดสรรวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งทางบริษัทได้ทำการสั่งซื้อวัตถุดิบจากองค์กรที่มีมาตรฐานสากลและมาตรฐานอุตสาหกรรมที่กำหนดไว้ สิ่งที่รับประกันในคุณภาพและแสดงได้ถึงมาตรฐานที่ชัดเจนนั่นก็คือ การตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทุกขั้นตอนการผลิต โดยใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมไปถึงการทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ทดสอบด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบขนาดมิติของท่อ เครื่องทดสอบหาอัตราการไหลเมื่อหลอมเหลวของเม็ดพลาสติก อัตราการไหลของท่อ Melt Flow Index เครื่องทดสอบหาค่าเสถียรภาพทางความร้อน Oxidation Induction Time เครื่องทดสอบหาค่าทนแรงดันของท่อ Automatic Pressure Unit Testing Machine เครื่องทดสอบหาค่า Tensile and Compression Universal Testing Machine ผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากการทำธุรกิจอันเป็นที่พึงพอใจจากกลุ่มลูกค้า เรายังได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานของราชการและรัฐวิสาหกิจ อาทิ การประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง บริษัท ที โอ ที จำกัด มหาชน บริษัท กสทโทรคมนาคม จำกัด มหาชน กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ และการนิคมอุตสาหกรรม และไม่เพียงการสนับสนุนจากกลุ่มลูกค้าในประเทศ เรายังสามารถขยายตลาดในการทำธุรกิจการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ อาทิ กัมพูชา ลาว พม่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องหมายและอัตลักษณ์ที่ชัดเจนในการประกอบธุรกิจของเรา นอกจากรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า พร้อมงานบริการที่รวดเร็วอย่างฉับไว ทั้งการจัดการออเดอร์สินค้า เรายังมีบริการดูแลกลุ่มลูกค้า ด้วยงานระบบการติดตั้งและทดสอบการใช้งาน รวมไปถึงการจัดส่ง เพิ่มความมั่นใจทั้งคุณภาพและบริการที่บริการด้วยความตั้งใจ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุด นอกจากนี้ SR PE Group ยังพัฒนาสินค้าตัวใหม่คือ ท่อโปรไปป์เป็นท่อลอน HDPE เสริมเหล็ก ท่อระบายน้ำผนังเบา ชนิดลอน ผลิตจากเม็ดพลาสติก HDPE เสริมแผ่นเหล็กที่ลอน เพื่อช่วยรับแรงกดจากด้านนอกจากน้ำหนักรถบรรทุก และดินถมที่กระทำโดยรอบตัวท่อ เหมาะสำหรับการใช้เป็นท่อระบายน้ำเสีย ท่อระบายน้ำชลประทาน และท่อน้ำทิ้ง รวมถึงท่อลอดถนนแทนท่อคอสอลอ ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าท่อคอสอลอ และท่อเหล็ก ขนย้ายสะดวกเชื่อมต่อง่าย ความยาวต่อท่อนมีตั้งแต่ หกถึงสิบหก เมตร มีขนาดตั้งแต่ ห้าร้อยถึงสองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร อายุการใช้งานมากกว่า ห้าสิบ ปี จึงสะดวกและรวดเร็วในการทำงาน คุ้มค่าต่อการลงทุน และไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม จากวันวานถึงปัจจุบัน เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า และนี่คือปณิธานอันแน่วแน่ของเรา บริษัท SR PE Group จำกัด